สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสำนักหอสมุดเบญญาลัยค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนการสมัครเป็นสมาชิก และขั้นตอนการเข้าสู่ระบบห้องสมุดออนไลน์ ของสำนักหอสมุดเบญญาลัย www.benyalai.org ค่ะ ด้วยห้องสมุดของเรานะคะ เป็นห้องสมุดที่ให้บริการสื่อสารสนเทศสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็นเป็นหลักนะคะ ฉะนั้นการแนะนำและการสาธิตขั้นตอนต่างๆในวันนี้ ก็จะมาในรูปแบบของผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็น หรือว่าคนตาบอดนั่นเองค่ะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ให้ทุกคนไปที่เว็บไซต์ www.benyalai.org จากนั้นกดเลือกลิงก์เข้าสู่ระบบ สมัครสมาชิก
ครับผมในส่วนคนตาบอดเมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้ว เราก็จะกด Ctrl Home นะครับ เพื่อให้เคอร์เซอร์นั้นได้มาอยู่ตรงส่วนแรกของหน้าเว็บกันครับ
Link.
ข้ามไปยังเนื้อหาหลัก
จากนั้นนะครับเราก็จะกดตัว H นะครับ Hotel นะครับ เพื่อหาหัวข้อเมนูหลักกันเลยนะครับ
Main landmark. Daisy heading audiobook ebook heading e-magus multimedia.
ข่าวประชานาฏพัฒน์
Soft power.
บันกันจดหมายข่าวนาฏพัฒน์วันที่2
Content info landmark.
เมนูหลัก
Heading level 2.
เมื่อเจอเมนูหลักแล้วนะครับ เราก็จะกดลูกศรล่างนะครับ หาลิงก์นะครับ เข้าสู่ระบบและสมัครสมาชิกกันครับ
Visited link.
หน้าหลัก
Link.
เข้าสู่ระบบ
Slash.
สมัครสมาชิก
เมื่อเจอลิงก์นี้แล้วนะครับ เราก็กด Enter เข้าไปเลยครับ
เมื่อกดเลือกลิงก์เข้าสู่ระบบ สมัครสมาชิกแล้วนะคะ ระบบก็จะนำมาที่หน้าของการเข้าสู่ระบบค่ะสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ให้ทำการกรอกอีเมลและรหัสผ่านได้เลย หากยังไม่เป็นสมาชิก ให้ไปยังลิงก์สมัครสมาชิกค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะกด Ctrl Home นะครับ
Link.
ข้ามไปยังเนื้อหาหลัก
แล้วกดตัว H Hotel เพื่อหาหัวข้อเข้าสู่ระบบ
Main landmark.
เข้าสู่ระบบ
Heading level 2.
ครับผมเมื่อเจอหัวข้อนี้แล้ว ก็จะหาลิงก์สมัครสมาชิกกันนะครับ
ลืมรหัสผ่าน
Link.
สมัครสมาชิก
Link.
เมื่อเจอแล้วก็กด Enter เข้าไปได้เลยครับ
ห้องสมุดออนไลน์
เมื่อคลิกนะคะ หรือว่ากดที่ปุ่มของสมัครสมาชิกนะคะ ระบบก็จะนำมาที่หน้าของการกรอกข้อมูลเพื่อสมัครสมาชิกค่ะ ซึ่งข้อมูลที่จะกรอกนะคะ ก็ประกอบไปด้วย อีเมลที่ใช้ในการสมัครค่ะ รหัสผ่านที่จะใช้ในการเข้าระบบ ซึ่งรหัสผ่านตรงนี้นะคะ ควรมีความยาวอยู่ระหว่าง 4-13 ตัวอักษร และอนุญาตให้ใช้เฉพาะอักขระ A ถึง Z นะคะ ในรูปแบบของพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก รวมไปถึงเลข 0 ถึงเลข 9 นะคะ และก็เครื่องหมายขีดกลางหรือว่า dash นะคะ แล้วก็เครื่องหมายขีดล่างนะคะ ก็คือ underline underscore นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีในส่วนของชื่อและนามสกุล เบอร์โทรติดต่อ ที่อยู่ หมายเลขบัตรประชาชน และหลักฐานการสมัครค่ะ สำหรับหลักฐานการสมัครนั้นนะคะ หากเป็นผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็น หลักฐานการสมัครที่ต้องใช้ก็คือ รูปถ่ายของผู้สมัครในขณะที่ถือบัตรคนพิการไว้ด้านหน้าระดับอก โดยให้เห็นทั้งบัตรและหน้าของผู้สมัครอย่างชัดเจนค่ะ สำหรับบุคลากรที่ทำงานภายใต้การพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ ให้แนบหนังสือรับรองจากหน่วยงานเป็นหลักฐานในการสมัครสมาชิกค่ะ เดี๋ยวเรามากรอกข้อมูลไปพร้อมๆกันค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะกด Ctrl Home นะครับ
Link.
ข้ามไปยังเนื้อหาหลัก
แล้วกดตัว H หาหัวข้อสมัครสมาชิกครับ
Main landmark.
สมัครสมาชิก
Heading level 2.
เมื่อเจอหัวข้อแล้ว เดี๋ยวผมจะกดตัว E นะครับ ไปยัง Edit Box หรือช่องป้อน แล้วก็จะค่อยๆกรอกข้อมูลไปทีละส่วนครับ
Star.
อีเมล
Edit.
ส่วนอีเมลนะครับ
Focus mode, main Thai, English. YINGYONG@gmail.com. Browse mode. Star.
รหัสผ่าน
Edit protected.
รหัสผ่านนะครับ
Focus mode, star.
รหัส
Star, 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 star. Browse mode. Star.
ยืนยันรหัสผ่าน
Edit protected.
ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งครับ
Focus mode, star, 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 star. Browse mode. Star.
ชื่อ
Edit.
ชื่อนะครับ
Focus mode, Thai, Thailand, Thai Kedmani.
ยอยักษ์สระเอ็นงอยอยักษ์งองู
Browse mode. Star.
นามสกุล
Edit.
นามสกุลครับ
Focus mode, star.
ไม้ม้วนจจานงอสระมอม้า
Browse mode. Star.
เพศ
Radio button checked.
หญิง
Radio button not checked.
ชาย
ในส่วนเพศนะครับก็จะเป็นเมนูเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ Radio Button Check นะครับ ผมก็จะใช้การกดลูกศรล่างเพื่อสำรวจนะครับ เมื่อเจอเพศแล้วนะครับ ผมก็กด Space Bar เพื่อเลือก ผมจะเลือกที่เพศชายนะครับ
Checked. Star.
เบอร์ติดต่อ
Edit.
ในส่วนนี้ก็จะเป็นเบอร์ติดต่อนะครับ
Focus mode, English, Thai, English.
0804742373
Browse mode. Star.
ที่อยู่
Star captcha.
คำถาม
Edit multi-line.
ในส่วนนี้ที่อยู่นะครับก็จะเป็นช่องป้อน ให้เราพิมพ์ที่อยู่ทั้งหมด ลงไปนะครับ
Focus mode, star.
ที่อยู่
Star captcha.
1 4 9
Space, Thai.
หอหีบ มสระอู เอก
Space, English, United States.
6
Space. Thai.
ซอโซอยอยักษ์วอแหวน ไม้หันอากาศชอช้างรออสระนอนเนน
Space.
ถอถุงนอนนอนหนู มสระอุ ขอไข่มนอนหนูตอรอสระอี
Space.
ตอเต่า
Dot.
บอโอสระนอนหนูมมเอ
Space.
อ
Dot.
สมงอ
Space.
จอจาน
Dot.
นอนหนูคอควายรอรอสระชอช้างสอสระมสระอา
Space. English, United.
3 0 0 0 0
Browse mode. Out of edit star.
หมายเลขบัตรประชาชน
Edit.
ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หมายเลขบัตร ประชาชนนะครับ
Focus mode, star.
หมายเลข
Thai, English.
1 6 5 9 8 0 0 2 5 1 3 9 7
Browse mode. Star.
แนบหลักฐานการสมัคร
ในส่วนนี้ก็จะเป็นการแนบ หลักฐานการสมัครนะครับ ซึ่งผมก็ได้ให้คนตาดีนะครับ เตรียมรูปถ่ายคู่กับ บัตรคนพิการแล้วนะครับ
Star.
แนบหลักฐานการสมัคร
Button. Open dialog, items view list.
รูปออกซาถ่ายคู่บัตรคนพิการ
.jpg row 1 column 5 5 of 5.
ห้องสมุดออนไลน์ ระบุคำตอบ
Edit.
ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่ให้กรอกรหัสนะฮะแคปชั่นนะฮะ หรือ การยืนยันตัวตนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องป้อนเดี๋ยวผมจะกดลูกศรขึ้นนะเพื่อไปอ่านว่าเขา มีรหัสให้กรอกเป็นอะไรนะ
2
Plus 1 equals.
2บวก1เท่ากับนะผมจะกรอก3ลงไปนะครับ
ระบุคำตอบ
Edit. Focus mode.
3
Browse mode.
เมื่อทำการกรอกข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดที่ปุ่มสมัครสมาชิกค่ะ
สมัครสมาชิก
Button.
เพียงเท่านี้นะคะ การสมัครสมาชิกก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ของสำนักหอสมุดเบญญาลัย จะทำการตรวจสอบข้อมูลของท่านว่าครบถ้วนและถูกต้องหรือไม่ หากข้อมูลของท่านครบถ้วน เจ้าหน้าที่จะทำการยืนยันการสมัครสมาชิกผ่านทางอีเมล และเปิดระบบให้ท่านสามารถเข้าใช้งานได้ในทันที เรามาดูในส่วนของการเข้าสู่ระบบกันบ้างนะคะ ให้ทุกคนไปที่เว็บไซต์ www.benyalai.org จากนั้นกดเลือกลิงก์เข้าสู่ระบบ สมัครสมาชิก เมื่อกดเลือกลิงก์เข้าสู่ระบบ สมัครสมาชิกแล้วนะคะ ระบบก็จะนำมาที่หน้าของการเข้าสู่ระบบค่ะ ในหน้านี้ให้ทำการกรอกอีเมลและรหัสผ่านได้เลย จากนั้นกดที่ปุ่มเข้าสู่ระบบค่ะ มาลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะกรอกอีเมลเลยนะครับ
อีเมล
Edit email address. Focus mode. yingyong@gmail.com. Browse mode.
รหัสผ่านครับ
รหัสผ่าน
Edit protected password. Focus mode.
รหัสผ่าน
Edit protected password blank. Star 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 star. Browse mode.
เข้าสู่ระบบ
Button.
เราก็จะกดที่ปุ่มเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับ
กำลังเข้าสู่ระบบ
Unavailable.
ห้องสมุด
เพียงเท่านี้นะคะ การล็อกอินเข้าสู่ระบบก็ถือเป็นอันสมบูรณ์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ในคลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปสำรวจหน้าตาของเว็บไซต์สำนักหอสมุดเบญญาลัย www.benjalai.org ในรูปแบบของผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็นหรือว่าคนตาบอดนั่นเองนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ